สวัสดีครับ ผมนายสุรชาติ เหง้าละคร ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการ สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จากการที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์โดยคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกสจ ได้ประกาศใช้หลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มใช้ในสถานศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์พบปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญที่ได้รับการสะท้อนคิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูผู้สอนคือเรื่องสื่อการเรียนรู้ที่ไม่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น รูปแบบการนำเสนอไม่น่าสนใจสำหรับผู้เรียน ไม่สามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้เท่าที่ควร ครูผู้สอนมีความสนใจมีความต้องการที่จะผลิตสื่อขึ้นมาใช้เอง แต่ยังขาดทักษะในการออกแบบ และการสร้างสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและบริบทของท้องถิ่น ในฐานะศึกษานิเทศที่มีหน้าที่และบทบาทโดยตรงในการเป็นคู่คิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การแก้ไขปัญหาและการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้กับครูผู้สอนรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาและผู้เกี่ยวข้อง ได้ตระหนักถึงความสำคัญและปัญหาความต้องการของครูที่มีความต้องการพัฒนาทักษะความสามารถและศักยภาพในการผลิตสื่อการเรียนรู้มาใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตร จึงได้ดำเนินการพัฒนาชุดฝึกอบรมการพัฒนาครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับประถมศึกษาในการสร้างสื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้หลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์โดยได้ดำเนินการควบคู่ไปกับการออกแบบการนิเทศการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยง Coaching and Mentoring ซึ่งเป็นเครื่องมือและเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยสร้างให้สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีการประสานความร่วมมือ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ช่วยในการพัฒนาทักษะการสะท้อนคิด มุ่งเน้นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ กลุ่มเป้าหมายเป็นครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เขตสอง เขตสาม เขตสี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบห้า คนจาก สิบห้า โรงเรียน ได้ดำเนินการจัดอบรมปฏิบัติการสำหรับครูกลุ่มเป้าหมายโดยใช้ชุดฝึกอบรมการพัฒนาครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับประถมศึกษาในการสร้างสื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้หลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรีจังหวัดบุรีรัมย์ให้ออกแบบการจัดการเรียนรู้และสร้างสื่อมัลติมีเดียและนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน จากนั้นได้ดำเนินการนิเทศติดตามการใช้สื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้โดยการนิเทศแบบชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยง Coaching and Mentoring โดยมีการนิเทศเป็น สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง เป็นการลงพื้นที่แบบ ออนไซต์ ก็คือลงไปสังเกตชั้นเรียน และให้การนิเทศนะครับ ระยะที่ สอง เป็นการนิเทศแบบออนไลน์ โดยการให้คุณครูได้บันทึกวิดีทัศน์การสอนในชั้นเรียน แล้วก็ส่งไฟล์ที่บันทึกรวมทั้งไฟล์สื่อมัลติมีเดียที่ผลิตมาให้คณะนิเทศได้ ดูได้ศึกษา หลังจากนั้นก็มีการนัดหมายประชุมแล้วก็นิเทศแบบออนไลน์ การนิเทศระยะที่ สาม ก็เป็นการลงพื้นที่แบบออนไซต์สังเกตชั้นเรียนเหมือนกับครั้งที่ หนึ่ง เพื่อที่จะให้ข้อเสนอแนะชี้แนะร่วมกัน พัฒนาการผลิตสื่อและนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการใช้ชุดฝึกการพัฒนาครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับประถมศึกษาในการสร้างสื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้หลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรีจังหวัดบุรีรัมย์และการนิเทศแบบชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยง Coaching and Mentoring ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ดังนี้ครับ ผลลัพธ์ที่เกิดกับครูผู้สอน หนึ่ง ครูผู้สอนสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้และสร้างสื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้ หลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรีจังหวัดบุรีรัมย์ได้ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรมีความทันสมัยน่าสนใจเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สอง ครูผู้สอนสามารถนำสื่อ ที่ผลิตขึ้นมาประกอบการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ครูผู้สอนที่ได้รับคำแนะนำ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการสนับสนุนจากศึกษานิเทศและผู้บริหารสถานศึกษา ส่งผลให้ครูมีแรงจูงใจในการที่จะพัฒนาตนเองในด้านการจัดการเรียนรู้การสร้างและการใช้สื่อมัลติมีเดียอีกทั้งได้รับประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวคิดกับเพื่อนร่วมงานทำให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่เข้มแข็งในสถานศึกษา สี่ ครูผู้สอนมีความพึงพอใจต่อการจัดอบรมและการนิเทศแบบชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยงในการสร้างสื่อมัลติมีเดียในครั้งนี้อยู่ในระดับมาก ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้นเพราะสื่อมัลติมีเดียที่คุณครูสร้างขึ้น มีทำให้บทเรียนมีชีวิตชีวา มีความน่าสนใจและง่ายต่อการเข้าใจในเนื้อหาที่ซับซ้อน สอง ผู้เรียนสามารถเข้าใจความเป็นมาของชุมชนท้องถิ่นและจังหวัดของตนเองได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ช่วยสร้างจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นและชุมชนของตนเอง สาม ผู้เรียนสามารถทบทวนบทเรียนได้ด้วยตนเองทั้งในห้องเรียนและ นอกห้องเรียนได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สี่ ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านสื่อมัลติมีเดีย และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์สูงขึ้น ผลลัพธ์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ผู้บริหารสามารถประเมินและปรับปรุงการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของครูนักเรียน ส่งผลให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สอง ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าในการสนับสนุนพัฒนาครูและการใช้เทคโนโลยีในโรงเรียนเพื่อเตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ผู้บริหารมีบทบาทในการเป็นผู้นำในการช่วยสนับสนุนครูอย่างต่อเนื่องในการโดยใช้การนิเทศ การอบรม และการให้ทรัพยากรที่เพียงพอในการ ใช้เพื่อจัดการเรียนรู้และพัฒนาสื่อ สี่ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนและการพัฒนาครูส่งผลให้ โรงเรียนมีภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป ห้า เพิ่มความสามารถในการจัดการการเปลี่ยนแปลงภายในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านของการจัดการเทคโนโลยีและทรัพยากรบุคคล ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษา หนึ่ง การใช้สื่อมัลติมีเดียที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มคุณภาพการเรียนการสอนทำให้สถานศึกษามีมาตรฐานที่สูงขึ้นในการจัดการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมการเป็นสถานศึกษาต้นแบบในการใช้สื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ โดยสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้หรือเป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาอื่นๆได้ สาม ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีความสนใจในการเรียนมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเพิ่มขึ้น สี่ สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้ผู้เรียน และครูสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ห้า สถานศึกษาสามารถทำงานร่วมกับชุมชนในการอนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ซึ่งเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ผลลัพธ์ที่เกิดกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ จากการที่ได้พัฒนาทักษะและการสร้างการใช้สื่อมัลติมีเดียประกอบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนครชัยบุรีจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ครับช่วยให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมีบทบาทในการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยส่งเสริมให้ครูผู้เรียนผู้ปกครองรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ส่งผลให้เกิดภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดบุรีรัมย์ให้มีคุณภาพต่อไป ขอบคุณครับ